สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยผู้จัดประมูลสิงหยาทุบค้อนอย่างรวดเร็วราวกับว่านางต้องการสร้างความประทับใจให้กับโจอีในที่สุดพวกเขาก็ได้ขวดนมวิญญาณมาไว้ในการครอบครองคราวนี้ฮั่วหวีเฮาค่อนข้างรู้สึกตื่นเต้นเขาสนใจอาวุธวิญญาณที่สามารถเติมเต็มพลังวิญญาณของเขาจริงๆหลังจากผลักรถเข็นลงจากเวทีชิงหยาก็เดินไปที่ด้านหน้าของเวทีประมูลใบหน้าที่มีเสน่ห์ของนางแดงเล็กน้อยและนางพูดด้วยเสียงที่เบาลงว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านของขวัญลึกลับของเรากำลังจะขึ้นเวทีนี่เป็นสินค้าสุดท้ายในค่ำคืนนี้เดิมทีสิ่งนี้ไม่ควรปรากฏขึ้นในที่นี่แต่เพื่อเป็นการขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่ทำการสนับสนุนหอประมูลแสงดาวมาโดยตลอดและเราได้รับอนุญาตจากหัวหน้าผู้จัดประมูลของเราแล้วเราจึงตัดสินใจที่จะเปิดเผยสินค้านี้แม้ว่ามันจะมีราคาที่สูงมากแต่ข้าเชื่อว่าทุกท่านจะสามารถรู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของมันได้ตอนนี้ข้าขอให้พนักงานนำของขวัญลึกลับขึ้นมาบนเวทีด้วยค่ะรถเข็นค่อยๆผลักขึ้นบนเวทีจากด้านข้างอีกครั้งรถเข็นคันนี้ไม่เพียงแต่ใหญ่ขึ้นเท่านั้นแต่ยังเปลี่ยนสีผ้าคลุมเป็นสีแดงที่สะดุดตาอีกด้วยทุกสิ่งที่ดำเนินการในหอประมูลแสงดาวมีความแตกต่างกันตามสีโดยสีทองเป็นสีที่มีเกียรติมากที่สุดรองลงมาคือสีแดงซึ่งเหมือนกับสีของวงแหวนวิญญาณ100,000 ปีจากสิ่งนี้จะเห็นได้ว่าของขวัญลึกลับชิ้นนี้เป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาจริงๆมันถูกผลักไปตรงกลางเวทีอย่างรวดเร็วข้างๆชิงหยาเมื่อดูจากรูปทรงทั่วไปของผ้าที่คลุมไว้สินค้านี้ถือว่าไม่เล็กเลยว่าหวีเฮาหลีตาลงเล็กน้อยและปลดปล่อยพลังจิตตรวจจับของเขาหลังจากได้รับทักษะวิญญาณจำลองแล้วพลังจิตตรวจจับของเขาจึงมีความละเอียดและแม่นยำมากยิ่งขึ้นตราบใดที่เขาต้องการเขาสามารถปกปิดวงแหวนวิญญาณทั้งหมดของเขาได้อย่างสมบูรณ์และพวกมันจะไม่ปรากฏขึ้นระหว่างการเปิดใช้งานทักษะวิญญาณใดๆของเขาอย่างไรก็ตามในขณะที่ว่าหวีเฮาค่อยๆปล่อยพลังจิตตรวจจับของเขาไปทั่วผืนผ้าสีแดงและสิ่งของภายในนั้นร่างกายของเขาก็สั่นอย่างรุนแรงเขาใช้มือปิดตาอย่างรวดเร็วและร่างกายของเขาก็เริ่มกระตุกเฮอชัยโถและเป้ยเป้ยต่างก็ตกใจและทั้งสองก็ถามออกมาพร้อมกันว่าหวีเฮาเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าว่าหวีเฮาหยุดชั่วครู่2-3 วินาทีก่อนที่จะกลับมารู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อเขาวางมือลงเฮอชัยโถและเป้ยเป้ยก็สามารถมองเห็นแสงจ้าในดวงตาของเขาได้อย่างชัดเจนว่าหวีเฮาพูดขึ้นมาว่าเป็นความรู้สึกที่เฉียบคมมากเมื่อเขาสแกนผ้าแดงโดยใช้พลังจิตตรวจจับของเขาเพื่อค้นหาว่าสิ่งของที่อยู่ในนั้นคืออะไรเขารู้สึกถึงความเฉียบคมที่ไม่อาจบรรยายได้ความเฉียบคมนั้นก็ได้เจาะทะลุพลังจิตตรวจจับของเขาทันทีทะลุทะลวงไปถึงต้นกำเนิดทางจิตวิญญาณของเขาด้วยสิ่งนี้ทำให้ว่าหวีเฮากลัวจนถึงจุดที่เขายกเลิกการใช้ทักษะวิญญาณอย่างรวดเร็วแม้ว่าจะเป็นเช่นนี้แต่ทักษะวิญญาณของเขาก็ยังปลดปล่อยผ่านเนตรวิญญาณเป็นผลทำให้เนตรวิญญาณยังคงถูกกระตุ้นอย่างมากจนถึงจุดที่น้ำตาของเขาเริ่มไหลออกมาชิงหยาได้เริ่มแนะนำสินค้าบนเวทีที่ห้องโถงที่12แล้วทุกท่านคงอยากทราบแล้วว่าของขวัญลึกลับชิ้นนี้คืออะไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและสิ่งหยาไม่อยากให้ความตื่นเต้นเราใจหายไปของขวัญลึกลับนี้เป็นสิ่งที่ธรรมดามากแต่ก็เป็นสิ่งที่แยกออกจากกันไม่ได้ของวิศวกรวิญญาณและก็เป็นสิ่งที่วิศวกรวิญญาณทุกคนต้องมีอย่างไรก็ตามสินค้าสุดท้ายที่เรากำลังจะประมูลในวันนี้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงมันไม่ใช่อาวุธวิญญาณและนั่นคือเหตุผลที่ข้าบอกว่ามันไม่ควรอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันเกี่ยวข้องกับวิศวกรวิญญาณเป็นอย่างมากก่อนที่ข้าจะเปิดผ้าคลุมนี้ข้าจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายความหายากและมูลค่าของสินค้านี้เพียงพอที่จะนำไปประมูลในการประมูลระดับต้นๆของหอประมูลแสงดาวทุกคนโปรดดูทุกคนต่างก็จ้องมองไปที่เวที ขณะที่ซิงหยาเปิดผ้าคลุมออกจากรถเข็นแต่ว่าความสว่างไสวหรือว่าความจัดจรัสไร้ที่ติที่พวกเขาคาดไว้ก่อนหน้านี้กลับไม่ปรากฏขึ้นสิ่งที่ปรากฏขึ้นเป็นเพียงสิ่งที่ดูเหมือนธรรมดาเหมือนกับที่ซิงหยาได้พูดไว้นี่คือสิ่งที่วิศวกรวิญญาณทุกคนคุ้นเคยและขาดไม่ได้เหตุผลที่ผ้าคลุมรถเข็นสูงนั้นไม่ได้เกิดจากขนาดของตัวสินค้าแต่เป็นเพราะสิ่งของนั้นวางอยู่ในตู้โชว์ตัวสินค้ามีขนาดเล็กมากยาวประมาณครึ่งฟุตและหนาพอๆกับนิ้วเท้าดูเหมือนว่ามันจะเล็กลงเรื่อยๆจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนและด้านบนสุดเป็นปลายแหลมที่แหลมคมมากในทางกลับกันด้านล่างของมันคือใบมีดกว้างครึ่งนิ้วมันมีรูปลักษณ์ที่เรียบง่ายและดำสนิทและมีการแกะสลักที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนมันส่งกลิ่นอายโบราณมืดมนออกมาผู้ประมูลหลายคนถอนหายใจด้วยความไม่พอใจเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าของขวัญลึกลับชิ้นนี้ทำให้พวกเขาประหลาดใจเลยอย่างไรก็ตามรูม่านตาของคนไม่กี่คนกลับหดตัวลงอย่างรวดเร็วการปรากฏตัวของสินค้านี้ทำให้พวกเขาประหลาดใจมีดแกะสลักใช่แล้วนี่คือมีดแกะสลักที่วิศวกรวิญญาณสามารถใช้และแกะสลักรูปแบบแกนกลางได้ปลายทั้งสองด้านของมีดแกะสลักมีประโยชน์มากสำหรับวิศวกรวิญญาณซึ่งใช้งานมีดแตกต่างกันขณะที่แกะสลักรูปแบบแตกต่างกันวิศวกรวิญญาณไม่สามารถขัดมีดแกะสลักได้นี่เป็นข้อกำหนดพื้นฐานในการแกะสลักอาวุธวิญญาณว่าหวีเฮามีมีดแกะสลักที่ฟ้านหวีมอบให้เขามันเป็นมีดแกะสลักที่ดีมากมันทำจากโลหะแข็งที่ทำให้คมทนทานและมั่นคงซึ่งมันเหมาะมากสำหรับเขาที่จะใช้มันฟ้านหวียังกล่าวอีกว่าเขาจะช่วยหามีดแกะสลักที่ดีกว่าให้หลังจากที่ว่าหวีเฮากลายเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ4ท้ายที่สุดแล้วยิ่งวิศวกรวิญญาณมีระดับสูงมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งใช้โลหะมีค่าและแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นถ้าหากมีดแกะสลักของวิศวกรวิญญาณไม่ดีพอเขาจะสามารถแกะสลักแกนกลางได้อย่างไรนอกจากนี้มีดแกะสลักที่ดีจะสามารถช่วยให้วิศวกรวิญญาณทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นได้ผลลัพธ์เป็น2เท่าในขณะที่ใช้เวลาเพียงครึ่งเดียวในระหว่างการสร้างอาวุธวิญญาณว่าหวีเฮาและเฮินไซโถต่างก็ตกตะลึงเมื่อเห็นมีดแกะสลักนี้อย่างน้อยที่สุดพวกเขาไม่สามารถบอกได้ว่าจุดที่โดดเด่นที่สุดของมันอยู่ตรงไหนแต่ว่าหวีเฮาเชื่อในความรู้สึกก่อนหน้านี้ความรู้สึกอันเฉียบคมที่ทะลุผ่านแม้แต่พลังจิตตรวจจับของเขาไม่ใช่ของปลอมอย่างแน่นอนและมีดแกะสลักนี้ก็ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเสียงของชิงหยาดังขึ้นจากกลุ่มคนที่ไม่พอใจว่าเป็นไปได้มากที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านถูกหลอกในรูปลักษณ์ภายนอกของมันและข้าก็เสียใจด้วยที่ต้องบอกว่าพวกท่านคิดผิดการพลาดของขวัญลึกลับชิ้นนี้จะเป็นความเสียใจอย่างยิ่งและในตอนนี้ข้าขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับมีดแกะสลักที่ดูเหมือนธรรมดาแต่ว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนมีดแกะสลักเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับวิศวกรวิญญาณและมีดแกะสลักที่ดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่วิศวกรวิญญาณระดับสูงสามารถมีได้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านมีดแกะสลักที่ทุกท่านเห็นนี้ไม่สามารถอธิบายโดยใช้คำว่าเรียบง่ายเพียงอย่างเดียวและการเรียกมันว่ามีดแกะสลักชั้นยอดนั้นมันคงไม่ใช่การกล่าวเกินจริงเพราะในโลกของวิศวกรวิญญาณมีดแกะสลักก็มีการจัดอันดับเช่นกันและอันดับต้นๆอยู่ในมือของวิศวกรวิญญาณที่ดีที่สุดอยู่ในทวีปข้าแน่ใจว่าทุกท่านที่อยู่ที่นี่คงเคยได้ยินว่ามีดแกะสลักจัดอันดับซึ่งเป็นคำที่ใช้อธิบายมีดแกะสลักที่สามารถอยู่ในการจัดอันดับมีดแกะสลักได้ในการจัดอันดับมีดแกะสลักของทวีปโต้หลัวของเราแสดงการจัดอันดับมีดแกะสลัก100อันดับแรกเท่านั้นน่าเสียดายที่มากกว่า2ใน3ของมีดเหล่านั้นเป็นของจักรวรรดิสุริยันจันทรานี่เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักว่าทำไมจักรวรรดิสุริยันจันทราจึงมีวิศวกรวิญญาณที่ทรงพลังมากมายและสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือ1ใน100อันดับแรกของการจัดอันดับมีดแกะสลักกล่าวอีกในหนึ่งก็คือมันเป็นหนึ่งในมีดแกะสลักจัดอันดับที่ข้าพูดถึงทันทีที่ชิงหยาพูดคำว่ามีดแกะสลักจัดอันดับผู้ชมที่อยู่ด้านล่างเวที ก็เกิดความโกลาหลการถอนหายใจที่ไม่พอใจก่อนหน้านี้ได้หายไปทันทีและเหอชัยโถก็หลับตาลงอย่างช่วยไม่ได้ถ้าหากซิงหยาไม่ได้อธิบายทุกอย่างเขาก็จะเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองในฐานะศิษย์คนหนึ่งของฟ้านวีหลังจากที่เขาสังเกตอย่างละเอียดเขาสังเกตเห็นความพิเศษบางอย่างเกี่ยวกับมีดแกะสลักนี้และในฐานะวิศวกรวิญญาณความปรารถนาของเขาสำหรับมีดแกะสลักจัดอันดับจะไม่มีวันลดลงเพราะว่าทั่วทั้งโรงเรียนเสือไหลเคอร์มีเพียงมีดแกะสลักจัดอันดับ2เล่มเท่านั้นซึ่งเป็นของผู้อำนวยการเซียลินเอ๋อและอาจารย์ฟ้านวีและในตอนนี้มีดแกะสลักอันดับหนึ่งได้ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้วสิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพวกเขาและรวมถึงโรงเรียนเสือไหลเคอร์แม้ว่าโจอีจะไม่ค่อยรู้เรื่องมีดแกะสลักมากนะแต่เขาก็รู้สึกตื่นเต้นทันทีเมื่อได้ยินคำว่ามีดแกะสลักจัดอันดับเขาเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องนำกลับไปที่โรงเรียนเสือไหลเคอร์ให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่ามันจะมีราคาสูงแต่โรงเรียนก็คงจะให้รางวัลแก่เขาในบรรดาสิ่งล้ำค่าหายากที่โรงเรียนกำลังมองหานั้นมีดแกะสลักจัดอันดับถูกจัดให้อยู่อันดับต้นๆมาเป็นเวลานานมากแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสาขาอาวุธวิญญาณเพราะแม้แต่รองผู้อำนวยการเฉียนตัวก็ไม่สามารถใช้มีดแกะสลักจัดอันดับได้บรรยากาศที่เร่าร้อนด้านล่างเวทีทำให้รอยยิ้มสดใสปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่มีเสน่ห์ของซิงหยาทันทีนางไม่ได้รีบร้อนเลยหลังจากรอนานกว่า5นาทีผู้เข้าร่วมการประมูลก็ค่อยๆสงบลงมีบางคนที่ไม่สามารถระงับความตื่นเต้นได้อีกต่อไปเขาพูดว่าผู้จัดประมูลชิงหยาเจ้ายังรออะไรอยู่เริ่มการประมูลได้แล้วชิงหยายิ้มและกล่าวว่าแขกผู้มีเกียรติโปรดอย่าใจร้อนข้าแน่ใจว่าทุกท่านที่นี่ทราบดีว่าหอประมูลแสงดาวของเราจริงใจและซื่อสัตย์ต่อลูกค้าทุกท่านเสมอมาเรารับประกันคุณภาพของสินค้าทั้งหมดที่ขายภายในสนามประมูลของเรามาโดยตลอดและเราไม่ส่งสินค้าที่มีข้อบกพร่องหรือว่าสินค้าที่เป็นปัญหาแก่แขกผู้มีเกียรติของเราเด็ดขาดด้วยเหตุนี้ข้าจึงอยากให้ทุกท่านฟังที่ข้าพูดให้จบก่อนในขณะที่พูดชิงหยามองไปที่มีดแกะสลักโบราณที่อยู่ข้างหน้านางด้วยความเสียใจนางถอนหายใจเบาๆและกล่าวว่าหากนี่เป็นเพียงมีดแกะสลักจัดอันดับธรรมดามันคงไม่ปรากฏตัวอยู่ที่นี่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านข้าแน่ใจว่าทุกท่านคงตระหนักถึงเรื่องนี้ดีมีดแกะสลักจัดอันดับเป็นหนึ่งในสิ่งของที่ล้ำค่าที่สุดในโลกของวิศวกรวิญญาณมันมีค่ามากกว่าวัสดุล้ำค่าบางชนิดด้วยซ้ำเหตุผลที่มีดแกะสลักจัดอันดับอันนี้ปรากฏเป็นสินค้าชิ้นสุดท้ายในการประมูลระดับ4ของวันนี้เป็นเพราะว่ามันมีปัญหาบางอย่างในตัวของมันเองในการจัดอันดับมีดแกะสลักมันอยู่ในการจัดอันดับที่ 99 แต่ด้วยความแข็งแกร่งของมันมันไม่ควรอยู่ในอันดับที่ต่ำขนาดนั้นมันควรจะอยู่ใน30อันดับแรกด้วยซ้ำแต่เหตุผลหลักทำไมมันถึงอันดับต่ำมากนั้นเพราะว่ามันเป็นมีดแกะสลักที่ต้องคำสาปผมเมื่อได้ยินเช่นนี้เหอชัยโถก็ร้องออกมาทันทีว่านั่นคือมีดเสพวิญญาณนิมิตอาถรรพ์ที่กลืนกินผู้ครอบครองมันอย่างนั้นหรือทุกคนจากโรงเรียนเสือไหลเคอร์นั่งอยู่ในแถวแรกของห้องประมูลและเสียงของเขาก็ไม่เบาเลยแน่นอนว่าสิงหยาสามารถได้ยินคำพูดของเขาได้และความประหลาดใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่มีเสน่ห์ของนางทันทีจากนั้นนางก็ตอบว่าเรามีแขกผู้มีเกียรติที่รู้จักสินค้าชิ้นนี้จริงๆใช่แล้วค่ะมีดแกะสลักนี้คือมีดแกะสลักเสพวิญญาณอันดับที่ 99 ที่รู้จักกันในชื่อมีดหินมีดเสพวิญญาณนิมิตอาถรรพ์นี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า 3,000 ปีเมื่อ 3,000 ปีก่อนมันปรากฏขึ้นในจักรวรรดิสุริยันจันทราผู้สร้างมันเป็นวิศวกรวิญญาณผู้วิเศษซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 9 และเขาไม่ใช่แค่วิศวกรวิญญาณแต่ว่ายังเป็นวิญญาจารย์อีกด้วยวิญญาจารย์ชั่วร้ายที่น่าสะพรึงกลัวเมื่อ 3,000 ปีก่อนเขานำพายุแห่งการสังหารและความสยดสยองมาสู่ทวีปเมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้เข้าร่วมการประมูลก็เงียบลงและใบหน้าของคนจำนวนมากก็เคร่งขรึมเช่นกันนางกล่าวต่อว่ามีดเสพวิญญาณนิมิตอาถรรพ์ถูกสร้างขึ้นโดยวิญญาจารย์ชั่วร้ายในช่วงปีต่อๆมา ว่ากันว่าไม่นานหลังจากที่เขาสร้างมีดแกะสลักนี้ เขาก็ได้พบกับศัตรูตัวฉกาจเขาเป็นอัจฉริยะในรุ่นของเขา และเขายังเป็นสัตว์ประหลาดด้วย ต่อมาเขาได้เสียชีวิตลง แต่ไม่ได้พบมีดเสพวิญญาณอาถรรพ์นี้อยู่ข้างๆในตอนที่เขาตาย เมื่อเวลาผ่านไป มีดแห่งความชั่วร้ายก็ถูกทิ้งให้อยู่ในโลกมนุษย์ เมื่อหอประมูลแสงดาวของเราทำการสอบสวนในอดีตเราพบว่ามีดแห่งความชั่วร้ายนี้มีผู้ครอบครองทั้งหมด 37 คน แต่ว่าทั้ง 37 คนนี้เสียชีวิตอย่างน่าสลดใจ ในจำนวนนี้มี 9 คนกลายเป็นวิญญาจารย์ชั่วร้าย ตามตำนานเล่าว่ามีดเสพวิญญาณนิมิตอาถรรพ์นี้มีร่องรอยของจิตวิญญาณของวิญญาจารย์ชั่วร้ายที่มีความสามารถด้วยเหตุนี้มันจึงนำพาผู้ครอบครองไปสู่หนทางแห่งความชั่วร้าย หากท่านไม่แข็งแกร่งพอที่จะใช้มัน ท่านก็จะไม่สามารถใช้มันได้ และไม่สามารถใช้บ่อยครั้งได้อย่างแน่นอน ดังนั้นมันจึงตกลงมาในการจัดอันดับจนในที่สุดก็ถึงจุดที่ไม่สามารถตกได้อีกต่อไป และเนื่องจากความรุ่งโรจน์ในอดีตมันจึงไม่ถูกลบออกจากมีดแกะสลักจัดอันดับเลย ผู้ที่ชื่นชอบมันมักจะหวังเสมอว่ามันจะพบกับเจ้านายที่แท้จริงได้ในที่สุด แต่เราหวังว่าเจ้าของของมันจะมีคุณสมบัติแสง วิธีนี้มันจะยากมากสำหรับเขาที่จะถูกโจมตีจากมัน แน่นอนว่าเราไม่มีความเข้าใจอย่างแท้จริง เกี่ยวกับมีดแกะสลักนี้ ดังนั้นเราขอแนะนำให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่กำลังจะซื้อสินค้านี้โปรดระมัดระวังด้วย เราสามารถรับประกันได้เลยว่าตราบใดที่ท่านไม่เทพลังวิญญาณลงไป ท่านจะไม่ถูกกลืนกิน และในฐานะมีดแกะสลักจัดอันดับ การเปลี่ยนให้เป็นมรดกตกทอดก็คงจะดีไม่น้อย หลังจากฟังคำอธิบายยาวๆของชิงหยา ทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างก็เข้าใจว่าทำไมมีดแกะสลักระดับ 4 จึงปรากฏในการประมูลระดับ 4 ผู้ประมูลในตอนแรกที่อยากซื้อ ในตอนนี้ต่างก็นิ่งเงียบไป ในฐานะมีดแกะสลักจัดอันดับมีดเสพวิญญาณนิมิตอาถรรพ์นี้ย่อมมีราคาที่ไม่ต่ำอย่างแน่นอน แต่ไม่ว่ามันจะดีแค่ไหน มันก็ไม่สามารถเทียบกับชีวิตคนได้ เอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ